สวัสดีครับกลุ่มแฟนคลับของชาว ECU Shop ทุกท่านนะครับ วันนี้ได้พูดคุยกับกลุ่มคนที่ขับมอเตอร์ไซค์2ล้อเนี่ยไม่ใช่บิ๊กไบค์นะครับ เป็นรถเล็กที่ไป ขับไกลกันถึงไปกับที่แชงกรีล่าประเทศจีน ด้วยระยะทางกว่า 4,000 กิโลกับ รถ 50 ซีซี ซึ่งก็คือกลุ่มขี่กับเฮีย เอาละครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
รบกวนแนะนำตัวกันหน่อยครับ
สวัสดีครับผมฤทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับผมแจ็คครับ
สวัสดีครับผมเก๋ล้างละมุนครับ
ครับงั้นผมขอเริ่มถามกันก่อนเลยแล้วกันครับว่า กลุ่มเนี้ยมีที่มายังไงครับสโลแกน ที่มาของกลุ่ม
จริงๆอะครับก็คือที่มาของกลุ่มมันเกิดจาก เฮลิสนี่แหละครับ คือ อยากจะทำโปรเจกต์รถเล็กๆอย่างเงี้ยครับขี่ไปเที่ยว โดยที่ถามว่ารถใหญ่ขี่ได้ไหมก็ขี่แต่มันมองแล้วมันเหมือนกับว่า รถใหญ่มันไปไหนก็ได้อยู่แล้วแต่ทีละพวกกลุ่มเนี้ยจะเป็นคนที่ชื่นชอบรถเล็กกัน
ครับ อืม
แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่ารถเล็กมันไม่ใช่แค่รถที่มาจอดโชว์หรือขี่เล่นในหมู่บ้าน มันก็สามารถพาเราไปไหนมาไหนได้ก็เลย เกิดเป็นกลุ่มเนี้ยขึ้นมาชื่อกลุ่มขี่กับเฮีย นะครับ
แล้วอย่างในกลุ่มเนี่ยครับมีรถอะไรบ้างประมาณกี่คันบ้างครับ
ประมาณนี้ ส่วนใหญ่รถในกลุ่มก็จะเป็นขึ้นชื่อว่ารถเล็กมินิไบค์อยู่แล้วครับก็คือจะเป็นพวกกอริลล่ามังกี้ซึ่งรถพวกเนี้ย คือชื่นชอบกันอยู่แล้ว ของแต่ละคนแต่ละบุคคลก็เลยกลายเป็นว่าพอชื่นชอบกันอยู่ก็รวมกลุ่มกันได้จะเป็นรถในคลาสรถ 50 cc
ที่อยู่ 50 ซีซีหมด
ใช่ใช่ครับ
แล้วเพราะอะไรพี่ครั้งเนี้ยพี่ถึงเลือกที่จะไปที่แชงกรีล่า
แชงกรีล่าจริงๆแล้วมันก็เป็นความใฝ่ฝันของ biker
ครับ
หลายๆท่านนะครับที่อยากจะไปถึงด้วยภูมิประเทศเขา
ครับ
เส้นทางทุรกันดารความยากลำบากในการไปมันก็ท้าทายให้กลุ่มพวกเราเกิดความคิดที่จะเดินทางไปก็คนนี้แหละครับเฮียแหละครับก็เป็นผู้ริเริ่มนะครับแล้วก็พี่เก๋นะครับก็เป็นผู้ริเริ่มที่อยากจะไปกันก็เลยฟอร์มทีมกันขึ้นมาจนได้ไปกันจริงๆ
การไปอย่างเงี้ยครับพี่มันจะต้องมีเหมือนการศึกษาเส้นทางอย่างเงี้ยครับมันเป็นยังไง
มันคือเรื่องกฎหมายเรื่อง ของว่าแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกันอย่างลาวเนี่ยก็ต้องมีไกด์
ครับ อืม
จีนเนี่ยก็ต้องมีไกด์เพราะว่าด้วยเจ้าหน้าที่คนของเขาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเขาไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ไกด์นำ
อืมแล้วอย่าง รถที่ไปเนี่ยครับมันต้องทำการเซตอะไรเพิ่มขึ้นบ้างไหมหรือว่า ปรับแต่งในจุดไหนเพิ่มเพื่อให้มันเดินทางได้ไกลขนาดนี้
มันก็คร่าวๆโดยหลักๆแล้วอะครับก็มีอย่างเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยก็คือจะมีการขยายความจุเป็น 88 cc
ฮะ ฮะ
แล้วก็มีการใส่ oil cooler เพื่อระบายความร้อนอย่าง ด้วยความที่เมืองไทยกับที่จะจุดมุ่งหมายที่จะไปเนี่ย
ครับ
อุณหภูมิมันต่างกันเยอะ ความสูงมันต่างกันเยอะ เราก็ทำการบ้านด้วยการหาว่า มันมีกล่อง ECU อะไรที่มันสามารถจะตอบโจทย์ของเราเพราะแรงของอากาศความสูงแล้วก็
ครับ
CC ที่มันเปลี่ยนไป ไหนๆก็ต้องใส่แล้วเราก็เลือกมันก็จะมีMac 2 ของ ECU Shop ที่มี barometer
ครับ
แล้วก็มีอ่าน temp
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอก ความสูงพอเปลี่ยนไปอากาศมันบาง
อ่าฮะ
ก็ต้องทำให้น้ำมันลดลง
และอย่างเรื่องน้ำมันนะครับในแต่ละประเทศที่ค่าไม่เหมือนกันมีผล
ค่าต่างกันมาก
ไหมพี่
คืออย่างออกเทนที่ในเมืองไทยสมมุติว่าอย่างที่เราดีสุดที่มีก็คือ
95
ครับผม
95 พอเราไปที่เมืองจีนมี
98
อ่าฮะ
98 แต่แรง98 แล้วเราไปเจอบางปั๊มที่ปั๊ม local เงี้ยเพราะว่าด้วยความที่รถเรารถเล็ก เราไม่สามารถขึ้นทางด่วน
อือฮึ
ปั๊มที่มันจะมีน้ำมันดีสุดคือแค่ 92 แล้ว
อ่าฮะ
92 กับ 98 ห่างออกเทนห่างกันตั้ง
ฮะใช่
6 ก็บางที อย่างของผมมันก็ปรับเองอัตโนมัติ
กล่องมันก็ปรับให้อัตโนมัติ
แต่
ใช่
ไม่มีอะไรเลย
อย่างของผมเนี่ยที่เป็นรถคาบูเนี่ย
ครับ
ตอนที่เราเติม 98 เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ารถเรานี่แบบว่า
ว้าว
ว้าว
ว้าวแรงกระฉับกระเฉงไอ้น้ำมัน
แรงเลย
ว้าว
ที่หนาอยู่ก็อาจจะบางขึ้นดีขึ้นหน่อยแต่พอไปเจอ 91 92 ซึ่งมันไม่ได้
อ่าฮะ
กับที่เราจูนไว้มันก็จะเกิดปัญหา
พี่ฤทธิ์ครับและอย่างสำหรับ รถหัวฉีดเนี่ยครับการติดตั้งกล่องเข้าไปเนี่ยมันคุ้มค่าไหมครับกับการที่ออกทริปในแต่ละครั้ง
ถามความคุ้มค่าสำหรับผมผมว่าคุ้ม เพราะยังไงยังไงเนี่ยอันดับแรกการที่เราขยาย CC ขึ้นมา จาก 50 เป็น 88 เนี่ยมันเพิ่ม 33 พอมันคำนวณเปอร์เซ็นต์ออกมานี่มันเกินครึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็ เวลาเราไปไหนก็ตามเนี่ย ด้วยอุณหภูมิที่มันห่างกันอย่างสุดขั้วอย่างเงี้ย
ครับ
ร้อนระเบิดตับแตกกันหนาวจนคุณแทบจะทนไม่ไหวเนี่ย
กับเย็นหนาวไปเลย
service ทั่วไปมันต้องทำแน่ๆแต่ไอ้เรื่องที่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับไอ้ตรงเนี้ยกับการที่คุณเร่งแล้วมันไม่มีการอาการวอดแบบของคาบูอะ
ฮะ ฮะฮะ
เออเทคโนโลยีมันมาถึงขนาดนี้แล้วอะทำไมจะต้องไปทนขี่กับไอ้ที่มัน ต้องมารอคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ย passion คุณ เป็นคาบูมีเสียงดูด คุณลืมอะไรไว้เปล่าหัวฉีดก็มีเสียงดูด ถูกไหม
ป๊อปได้เหมือนกันครับ
เออ
อืม
และ
ออสเลย
เรื่องรอบในการ limit คุณก็ปลอดภัยในเรื่องคุณยังไม่ทำให้เครื่องเสียหาย ไม่ระเบิดพังระหว่างทาง
อือฮึ
คอนเซปต์ของการทำเครื่อง คุณก็ต้องไปคุยกับคนทำเครื่องคุณเอง
ครับ
ว่าคุณต้องการรถล้อให้เป็นรถแบบ เร็วหรือรถทน
อือฮึ
ถูกไหมมันเลือกได้มันไม่ใช่เหมือนคาบู ซึ่งณตอนนี้คุณไปซื้อคาบูลูกเป็นหมื่น แล้วกะเทคโนโลยีหัวฉีดซึ่งก็ไม่ได้ถึงก็แบบไม่ได้ถึงขนาดนั้นอ่ะ
แล้วอย่างอยากให้ พี่ฤทธิ์ก่อนก็ได้ครับพี่ฤทธิ์ ช่วย พูดว่าความประทับใจในทริปเนี่ยครับมันมีอะไรบ้าง
ก็ครบรถครับ
บรรยากาศอากาศ ได้หมด
ครบรถคือสมมุติถ้าคุณเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์ การที่ถามว่าเราทุกคนในเนี้ย ไม่ใช่ไม่มีรถใหญ่ มี แต่ทำไมเราถึงเลือกอย่างนี้ เพราะว่าคุณไปเนี่ย อันดับแรกคือเราก็ท้าทายในเรื่องของระยะทาง อันดับที่สอง คุณขี่ไปคุณยังได้มองวิวทิวทัศน์ไม่ใช่มัวแต่ตะบี้ตะบันซัดกันไปเรื่อยเปื่อย มัน ไม่น่าจะสนุกสำหรับเรา
ก็ดีครับได้ดูวัฒนธรรมเขาด้วย การเป็นอยู่ของคนที่นู่นแต่ละประเทศที่เราได้ไปเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าเออเขา แล้วเราก็กลับมาดูประเทศเรา ผมว่าแต่ละประเทศอ่ะมันมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้คิด
ครับ
นะครับ แล้วก็การดำรงชีวิตก็แตกต่างกันเหมือนกันทุกประเทศเลย มีการแตกต่างกันทั้งหมดครับ
แล้วอย่างท้ายสุดแล้วครับพี่ อยากให้พี่ฝากกลุ่มของพี่เพจของพี่แล้วก็ทริปต่อไปพี่คาดว่าที่จะไปที่ไหนกันต่อ
ก็ทริปต่อไปน่าจะประมาณปลายปีนี้ครับ จะเป็นทริปไปซาปา ครับ
ปาปา
จะเป็นที่เวียดนามนะครับ
เวียดนาม
ก็ยังคงคอนเซปต์ครับรถเล็กเหมือนเดิม
รถเล็กเหมือนเดิม
ครับล้อ8นิ้วล้อ10นิ้วประมาณนี้ครับ
ซึ่งได้ดีลเอาไว้หมดแล้ววางแผนแล้วว่าจะต้องเข้าเส้นไหนออกเส้นไหน
คร่าวๆ
คร่าวๆครับ
คร่าวๆแล้วผมก็ฝากแนะนำเพจ
คร่าวๆ
ก็
ของพี่เลย
ลองติดตามดูนะครับ ตอนนี้ก็คือทางกลุ่มพวกผมเนี่ย จะมีเพจแล้วนะครับ เป็นเพจ ขี่กับเฮีย
ขี่กับเฮียครับ
นะครับก็
สะกดภาษาไทยเลยตรง
ขี่กับ
ภาษา
ตัว
เฮียเลยครับภาษาไทยเลยครับครับ
ไทยเลยครับ
อาจจะแนวแนวนิดนึงนะครับ ก็ลองดูครับ ก็ ถามว่าถ้าคนที่มีใจรักสองล้อแล้วรถเล็กด้วยกัน อยากจะเข้ามาพูดคุยก็ add เข้ามาได้เลยครับ แล้วก็อยากจะไปหรืออยากจะอะไรก็คือนัดกลุ่มกันคุยกันได้ครับ
ได้ครับสอบถามได้ครับยินดีให้คำปรึกษา
ครับพวกเราเปิดรับครับ คือ คนที่ชอบรถเล็กด้วยกันนะครับ แล้วก็อยากมีประสบการณ์ในต่างประเทศ หรือ ในประเทศก็แล้วแต่ที่ไหนก็ได้อะเราคุยกันได้ครับ